สวัสดีครับ วันนี้จะมาตอบคำถามที่ถามกันมาว่าทำไมปลาทูเวลาแพ็คแล้วมีน้ำไหลออกมา ก็คือก็ยังผึ่งไม่แห้งนะครับ ก็แล้วแต่วิธีบางคนว่าจะผึ่งวิธีแบบไหนบ้าง บางคนก็ใช้แค่เข่งวางเรียงตะแคงธรรมดา แต่ผมว่าแบบนั้นองศามันยังน้อยไปนะครับ บางทีน้ำมันยังไหลออกไม่หมด มันก็ยังมีอยู่ในตัวปลาบ้าง เราจะมีวิธีของผมมาให้ดูกันนะครับ ว่าทำยังไงไปดูกันครับ สำหรับวิธีของผมก็คือใส่กล่องโฟมนี่แหละฮะ แล้วก็ ตะแคงขึ้น เพราะเราสามารถวางในมุมที่สูงได้ มุม 45 องศาได้ น้ำมันก็จะไหลออกได้มากกว่า ที่จริงก็มีมุ้ง ช่วยกันแมลงวัน ก็จะใช้มุ้งนะฮะช่วยปิด กันแมลงวันได้ มุ้งนี้ก็ทำจากผ้าเขียวกับท่อ PVC นะพอเมื่อเย็นแล้วเราก็ ปิดฝาไว้เลย ไม่ต้องให้แห้งมากเกินไป ถ้าแห้งมากเกินไปก็คือติดเข่งนะฮะ เวลาเคาะจะเคาะยากพอสมควร แล้วก็ ส่วนน้ำนะ น้ำที่อยู่ข้างล่างนี้ เราก็ใช้ฟองน้ำชุบซับแล้วก็บีบออกก็แค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็ที่ถามมาว่าทำยังไงหนังปลาถึงจะเงางามมัน อันที่จริงแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับปลาที่เราซื้อมานั่นแหละนะครับ มันอยู่กับประเภทด้วย เป็นปลาอินเดีย เป็นปลาหนัง ปลาเวียดนามนะครับ ก็จะหนังเงางาม แต่ถ้าเป็นปลาเกตก็เงางามได้เหมือนกันนะ ล้างบ่อยๆ ล้างเยอะๆนะครับ ล้างให้สะอาด น้ำต้มก็ต้องสะอาด ครับ สวยงามแน่นอนครับ ไม่ได้ใส่อะไรหรอกนะครับ ผมไม่มีวัตถุปลอมปนในปลาทูแน่นอน นอกจากเกลือกับน้ำ สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แค่นี้แหละ